ที่ตอนเย็นพี่น้องมากินข้าวกับพี่ซีนะครับเด้อนี่ครับส้มปลาจ่อมนะครับเด้อ มีกุ้งมีปลาซิวแล้วพี่น้องเนาะส้มปลาจ่อม อันนี้ก็แหนมหมูนะครับเด้อ นี่แตง พริกหยวก อันนี้ก็มีพันปลาด้วยนะครับเด้อนี่ครับมีเส้น แล้วก็หมูยอ แล้วก็ปลาอบไว้หลายๆเลยพี่น้อง นี่น้ำพริกก็มี แจ่วรสเด็ด ผักสดๆก็มีองุ่น กล้วย ลูกพลับ สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่นาง
ทำอะไร
ทำไมบอลลูนสิเนี่ย
ทำสลัดห่อปลาพันปลาให้หมามีเพิ่นกินนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเด้อนี่ไปครับไปกินกับเพิ่นซีบัดนี่
แบบนี้
มาวันนี้พี่น้องสวัสดีเป็นทางการกินข้าวแลงนำกันเด้อเลยพี่น้องโอ้กับข้าวกับน้ำกับมันจังซี่แหละครับเย็นวันอาทิตย์ว่าแต่ไหมข้าวเหนียวหนึ่งมาใหม่หอม <laughs> วิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ แหนมกับ แหนมจูเด้อพี่น้องเด้อแหนมเพชรเองกินเองได้อพี่น้องเด้อนี่ ไฮไลท์ของเขาก็มีส้มปลาจ่อมนะครับเด้อ <laughs> ส้มปลาจ่อม กับปลาเลยครับนี่ปลา อบเอาครับชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่น้องปลาตัวใหญ่สองตัวเบ้อเร่อเลย มาพี่น้องมา ผักสดๆผลไม้ก็มีพี่ครับมีนี่ลูกพลับลูกพัว หมักกล้วย หมักเอ่อโกฝรั่ง ลูกพลับ องุ่น ของหวานนะพี่น้องนะไป ก็ลายใหญ่ห้างพี่น้องไหม <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดอันอย่างก็เฮ็ดเอ่อ ห่อพันปลา
ห้าพันแปด
ข้าวเหนียวหนึ่งมาห่อนพี่น้องเอ้ย โอ้จวดเลยพี่น้องไหม เดี๋ยวครับโอ้ย โอ้ยว่าได้กินโดนอะไรเนี่ยพี่น้องอันอันส้มปลาจ่อมเนี่ยมั้ง อืม คุยคำยังไงกันเนาะพริกดิบหักใส่พร้อมไหมพี่น้องนะ อืม อืมข้าวของห่อน แหนมหมู ยั่วยั่ว พริกหยวก อืม ปลาบาไงพี่น้อง อืม ผมประจำแบบแผลบพี่น้อง
โอ้ เส้น
อืมครับ ปลาเนี่ยหลายๆพี่น้อง ลูกโดดมาก ส้มปลาจ่อมปลาซิวกุ้ง พริกหยวก กลับไปแค่ว่าพี่น้องเลย สุ่มไม่ลุย
นี่ค่ะพี่นางที่เฮ็ดเสร็จแล้ว
อืม
เป็นวันนี้
อืมอะไรเนี่ย พันป่า เจ็ดเองกินเองอลิต อืมเขาบอกหันมาไหม คำเป็นยังไงสมมู ลูกพับ โอ้เสียบทั้งเป็ด อืมไม่ได้กินส้มปลาไหนโดนมาเดียวเลยพี่น้อง พริกสด อืมครับอืม เมนูบ้านๆของพี่น้องเลย อืม ฮ้อน แบบบอกอยู่จ้ะ อืม
อืมอืม
สมมือดีพี่น้องสมประจำ โอ้เผ็ด อืม ใส่พริกหน่อยพริกไงห้อม อืม เห็นมันเดี๋ยวนี้เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง พริกหยวก เผ็ดกินดี
Hein?
เผ็ดดี
Bah, parce qu'elle est c'est une moitié.
คุยครับไม่ไงรถพี่น้อง อืมหวานนี่ดีพี่น้อง เผ็ดเองกินเองส้มหมู ปลามันตรงนี้ไหลพี่น้องลูกสาวคนได้อบ เผ็ดพันป่านะ รีดว่าแซ่บหลายพันพันป่าพันห่อ พันป่าทีดิ อืม อืมข้าวของมัน เผ็ดกับเผ็ดเออเว้ย
Papi.
เผ็ด อ้าว โอ้ย เยี่ยมว่ากันไหมอลิสไหม
เอา
อิ่มแล้วก็เขาไหมครับ
บ่ได้อิ่ม
เผ็ดพี่น้องพริกหยวก กัดเป็นลูกเดียวยังไม่หมดเลยเผ็ด แหนมหมูแซ่บ
ไม่รู้เด็ก
อืมเผ็ดพี่น้อง กัดไม่ไหว ออกห้อนหูเหรอ เอาอีก เจ้าเพิ่มไปหน่อย อืมอืม เผ็ด ทั่ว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 
โทษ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 
อืมเผ็ดแห้ง ข้าวห่อน อืมเนี่ยปลาไหมพี่น้อง เนี่ยหลายหลาย อืมแบบ อืม เรากินเราอิ่มหม่องพี่น้องข้าวเหนียวสองกล่องเหรอ กล่องหนึ่งกล่อง เอาไว้พี่น้องเผ็ด ไว้จะกินอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> อิ่มหรือไหมพี่น้องกินเรากินเรากินเราไหม โอ้ คักแก่วะ ครับจิบกินข้าวแรงกับมีอย่างไรครับอาหารบ้านนะครับเนาะอืมมีส้มปลาน้อยส้มหมู อบปลาพันนะครับเนาะผักก็มี ผลไม้ก็มี หลายอย่างล้อมือกันหมุนกัน อืม กรอบดีพี่น้องลูกผับ ครับคลิปนี้เป็นยังไงก็ฝากไว้ทำนี้นะครับเด้อหากมาก็อย่าลืมฝากเป็น